เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate หกแถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำหนึ่งบาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ไอ ดี Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อเอาละครับ สวัสดีเราชาวชิโนบิทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่อีกครั้งนึงครับนารุโตะนะและในวันนี้นะครับเจ้าเกม Shinobi Life ทูนะครับมันมีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาสรุปอัปเดตนะครับว่าเจ้า map Shinobi Life ทูนะครับมีการอัปเดตอะไรกันมาบ้างนะครับจะได้นะครับเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมนะครับที่มาเล่นเกมนี้แล้วบางทีไม่ได้เข้า Discord นะครับไม่รู้อัปเดตว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ บางคนก็อ่านไม่ออกอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะเลยมาอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับรังสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดูกูก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นั่นแหละแม่ขออย่างเดียวนะครับมาเดี๋ยวเราเริ่มกันที่เจ้าอัปเดตที่หนึ่งเลยนะครับอัปเดตที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นอัปเดตของเจ้าตระกูลนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะนั่นก็คือตระกูลอ่า Black Lightning นะครับเป็นสายฟ้าสีดำนะครับ ส่วนผู้ใช้ก็เป็นอ่าไอตัวนี้เลยเอ๊ตัวนี้เลยนะครับกูก็จำชื่อมันไม่ได้นะครับรู้สึกเหมือนตัวประกอบยังไงไม่รู้ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวประกอบนะครับมันเป็นแบบห้าครั้งเงี้ยอะไรแบบนี้นะฮะตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยจะมีการอัปเดตตระกูลนี้มานะครับอะไรเนี่ยคลาย คนละคลายนี่ครับโอกาส หนึ่งจุดสามสาม นะครับเป็นตระกูลของเจ้าตัวที่มัน ใช้ดินระเบิดนะครับนั่นแหละเว้ยนั่นคือตัวนั้นเอง ส่วนข้างล่างนะครับจะมีเนตรสังสาระนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็ตระกูลใหม่นะครับเห็นไหม แต่ว่ามันยังไม่เอาเข้ามานะครับแต่ว่าเพิ่มมาไว้เฉยๆเนาะว่าเออมันกำลังจะเข้ามานะพี่คิดว่าน่าจะเป็นเนตรสังสาระของซาสึเกะนะครับไม่ก็มาดาระนะกูก็จำรูปแบบเนตรไม่ได้นะครับแต่ว่าสักอันหนึ่งนี่แหละที่จะมาในอัปเดตหน้านะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าโค้ดใหม่มานะครับนี่เลยโค้ดนะครับจะมีอัปเดตมาสองโค้ดนะครับโค้ดแรกจะเป็นโค้ด spin นะครับนี่เลยใส่เข้าไปนะครับนี่ก็จะได้ spin มาประมาณอ่าสามสิบกว่า spin นะครับประมาณนี้แหละแล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งนะครับเป็นโค้ดเป็นโค้ด reset stat นะครับก็คือเราสามารถ reset stat ฟรีได้หนึ่งครั้งนะฮะซึ่งกูจะไม่ใส่มันแน่นอนนะครับยังไงก็ลองไปกดที่ใต้คอมเมนต์นะครับมันจะเป็นโค้ด reset stat เนาะก็คือสมมุติว่า stat ห้าพัน อะไรอย่างงี้ครับ reset ไปก็จะเหลือศูนย์แล้วก็ไปอัพค่าอื่นใหม่อะไรแบบนี้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าตระกูลคลายให้ดูนะครับตอนท้ายคลิปนะครับเอาละครับข้างในตัวเกมเนี่ยจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่จะพูดกันก็คือจะมีการเอ่อ แก้ความ lag นะครับเวลาใช้ skill ดึงหินของเพลนะครับสมมุติว่าแบบเพลนมันดึงสตูขึ้นฟ้าอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะ lag ใช่ไหมก็จะแก้อาการ lag นะครับส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็นดาบฉลามนะครับมันจะไม่สามารถโจมตีโดนเพื่อนได้แล้วนะครับเวลาใช้ skill นะไอ้เจ้าดาบฉลามเนี่ยมันจะมี skill นะครับซึ่ง เพื่อนมันจะแบบ slow นะครับ หรือไม่ก็โดน damage ไปด้วยพี่ก็ไม่แน่ใจนะ เมื่อครั้งก่อนนะครับ แต่รู้สึกว่าจะ slow มั้ง อันนี้นะครับ skill ดาบฉลามนะครับไปเลยนี่นะครับ มันจะเป็นการเอ่อดูดจักระนะครับของศัตรูมาเป็นของเราเว้ย skill นี้นะครับ แล้วก็จะ slow ด้วยเห็นไหมตอนแรกนี่คือ damage มันจะเข้าเพื่อนด้วยนะครับ เพื่อนก็โดนด้วยเว้ยแต่ว่าคราวนี้มันปรับใหม่นะครับ ก็ไม่โดนนะเอาละครับอัปเดตต่อมานี่คืออัปเดตเอ่อ mana นะครับ หรือว่าจักระเนี่ย เวลาเราใช้ skill นะครับ แล้วถ้าจักระมันไม่พอนะครับคุณผู้ชม มันจะแจ้งเตือนนะครับว่า เราต้องใช้จักระเท่าไหร่นะครับ ถึงจะพอสำหรับ skill นี้นะครับ ประมาณนี้เนาะนี่เดี๋ยวเราจะใช้ให้ดูนะครับ ก็คือถ้าจักระมันไม่พอเนี่ย มันจะแจ้งเตือนทันทีเลยนะครับปึ๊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 บอ่าโอเคครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองใช้ skill ให้ดูนะครับ เอาเก็บใครโจมตีโอ้ กูหงุดหงิด อันนี้ครับเห็นไหมพอพี่กด skill นะครับมันบอกว่าต้องการอีก สองหมื่นหกพัน จักระนะครับ ถึงจะใช้ skill นี้ได้นะครับ เห็นไหมนี่คืออัปเดตที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ถือว่าไม่รู้จะเพิ่มทำไมแต่ก็ถือว่าดีอยู่มั้ง แล้วก็นะครับอัปเดตต่อมาเนี่ยจะเป็นเจ้าตระกูลผึ้งนะครับ เวลาใช้เนี่ย หรือว่าตระกูลแมลงมั้งนะครับ เวลาใช้แล้วจะไม่เสียจักระนะครับ ก็ตามท้องเรื่องนะครับ มันไม่ได้ใช้จักระมั้งนะฮะพอเวลาใช้แล้วก็เราจะไม่เสียจักระนะครับ แต่เดิมเนี่ยเวลาใช้ skill ผึ้งมันจะลดจักระนะ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็แก้เวลาหายของสามหางนะครับ บอกก่อนว่าเจ้าสามหางครั้งที่แล้วเนี่ยมัน bug นะครับมันหายเร็วหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ แล้วก็อัปเดตต่อมาจะเป็นเอ่อ Dead Forest เนี่ยเราสามารถเอ่อ Forest Update นะครับไม่ใช่ Dead Forest อ่ะ Forest Update นะครับสามารถวาร์ปไปได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะก็วาร์ปไปได้เลยนะครับ ในหน้ากด M แล้วก็วาร์ปไปได้เลยสำหรับนี่อันนี้เลย Forest Update นะครับ ซึ่งกูจะไม่วาร์ปเพราะมันเสียเวลามากอ่ะสำหรับอัปเดตย่อยๆนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตที่มันเพิ่มเข้ามาแบบน่าตกตะลึงกันบ้างนะครับคุณผู้ชม น่าจะเป็น level cap นะครับ level ตันนั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจะตันอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการ stat ที่เก่งขึ้นนะครับ หรือว่าเลเวลที่ตันเพิ่มขึ้นนะครับ ให้มาหาเจ้าตัวนะครับที่เป็นรูปมือแบบนี้นะครับผสานอินกันในแต่ละเมืองนะครับ นี่เลยนะ ก็คือมันจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราต้องการ rank up ไหมนะครับ ซึ่งมันก็จะรีเลเวลเราเป็นเลเวลหนึ่งนะครับรีเลเวลหนึ่งแล้วมันดียังไงพี่เลเวลกูเลเวลหนึ่งกูต้องฟาร์มใหม่ไหมพี่ใช่ครับคุณผู้ชมต้องฟาร์มใหม่นะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมดูตารางนี้ดีๆนะครับ ที่พี่ขึ้นให้ดูโป๊ะ เอาละครับนี่คือภาพระบบ rank นะครับ เมื่อเรา rank D นะครับ ดี หนึ่ง เนี่ยเวลาเรารี rank นะครับ ดี หนึ่ง ถึง ดี สาม นะคือ rank หนึ่งเนี่ยจะประกอบอ่าด้วยกัน สาม ขั้นนะครับก็คือ ดี หนึ่ง นะครับถึง ดี สาม นะครับแล้วก็ไป rank C ซี หนึ่ง ถึง ซี สาม นะฮะซึ่งการที่เราจะรี rank ไปแต่ละ rank นี่ซึ่งมันยากมากนะครับเท่ากับว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการจุตินะครับไป rank ต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องรีถึง สาม ครั้งนะครับฟาร์มเวลพันสามครั้งเลยเว้ยซึ่งโอ้โหกูก็กูกูว่ากูว่านานอยู่นะแต่ว่ามันก็มีข้อตอบแทนนะครับเอ่อที่มันให้มานะครับ นั่นก็คือมันจะบวกนะครับไอ้เจ้า stat เพิ่มขึ้นนะครับ สมมติว่าคุณผู้ชมอยู่ rank ดี หนึ่ง นะครับ ก็เวลารีไปเนี่ยจะได้ บวก stat เพิ่มขึ้นมา สองร้อย นะครับ อย่างละ สองร้อย เว้ย นี่นะครับ ดูนะดูดูดู อันนี้นะครับสมมุติว่า stat เต็มมันตันอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ เมื่ออัพ rank นะครับ เราก็จะเป็น ห้าพันสองร้อย นะครับ ใน rank ดี หนึ่ง นะครับ เมื่อไป rank C เนี่ยก็จะเป็น ห้าพันสี่ร้อย ครับ แล้วก็บวกขึ้นไปเรื่อยๆตามภาพนะครับที่เราให้เห็นนะครับ สูงสุดคือ rank S เนี่ย บวกเป็น หกพัน point เลยนะครับ ในนี้คืออัพได้ หกพัน เลยนะ แต่ละอย่าง เอาละครับ แล้วก็อัปเดตต่อมาเนี่ยจะเป็นคาถาใหม่นะครับ ที่คือคาถามหาลันจวนนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆคือคาถาล่อเป้าผู้ชายนั่นเองนะครับอี อีล่อเป้าหนูเลยค่ะ เป็นคาถาแปลงร่างยั่วยั่วยวนนะครับ ผู้ชายเว้ยนี่คือคาถามหารันจวนนะครับ กูนี่อยากจะเก็บไว้แปลงร่างในชีวิตจริงนะครับ เอาไว้เชยชมร่างกายของตัวเองตอนเป็นผู้หญิงนะครับ กูน่าจะสวยมากแน่ๆเลยอ่ะ พอพอพอนะครับ โอกาสเกิดนี่คือหนึ่งทับหกเก้านะครับ แค่คาถาแปลงร่างเป็นผู้หญิงนี่นะหนึ่งทับหกสิบเก้าเอาละครับ ต่อมาเนี่ยเราจะมารีวิวพลังของเจ้าคลายกันนะครับ กูอ่านถูกอ่านผิดว่าช่างแม่งนะครับคือพลังของเจ้าเดอิดาระนั่นเองนะครับ พูดได้เลยว่าพลังนี้นี่คือพี่กีพี่เล่นไปนะครับ แม่งโคตรเก่งเลยเว้ยคุณผู้ชม เอาจริงนะครับแม่งเก่งมากนะครับ เจ้าพลังของเดอิดาระเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่อ่า skill หนึ่งนะครับ skill หนึ่งของเดอิดาระนะครับ เป็นการปล่อยเจ้านกนะครับ เป็นนกระเบิดนะที่ปั้นมาด้วยพลังของตัวเองนะครับ ไปโจมตีศัตรูไว้ดูนะฮึบ ไปเลยนี่โอ้โห โอ้ damage เข้า หกพันเจ็ดร้อยรัวๆนะครับ stat ก็ stat ประมาณนี้นะครับ อัพตันนะกูขอ test นะครับเขาไม่ test โอเคอยู่บุลลี่ขอโทษกูขอโทษเพื่อน เราจะไม่ทำเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวกูโดนด่าอีก เออนะครับไปเดี๋ยวเราลองรีวิวใหม่นะครับ อันนี้เป้าเป้านี่นะครับ เป็นการปล่อยเจ้านกระเบิดไปโจมตีนะครับ ส่วน cooldown อยู่ที่ประมาณ สิบหก วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็น skill สองนะครับ skill นี้เนี่ยเราจะบินบนนกนะครับ ขนาดกลางๆนะครับ เราปล่อยทิ้งขี้ออกมานะครับ ปิ้ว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 แบบเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เป็นการปล่อยระเบิดขี้นะครับ กูก็พูดจะเสียเลย ไปเลยระเบิดขี้จิ้ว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 นะครับ ปล่อยโอ้ปล่อยนานอยู่นะ ปล่อยนานมากนะครับ cooldown อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยไม่บอก cooldown กูด้วยนะครับ น่าจะอยู่ประมาณเท่าๆกันนะครับสิบห้า สิบหก วิประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น ulti นะครับ อันนี้จะเป็นการทิ้งระเบิดลูกใหญ่นะครับ แบบว่าระเบิดปุ้ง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 ไปเลยเว้ยคุณผู้ชมดูนะ ไปเลยนี่นะครับ บินแล้วก็ทิ้งไปเลยเอ้าเออ นี่ประมาณนี้นะครับ ไม่โดนใครเลย ต่อมาจะเป็น skill แปลงร่างกันบ้างนะครับ นี่เลยนี่นะครับ เวลาแปลงร่าง skill เปลี่ยนไหม skill ไม่เปลี่ยนนะครับ แต่ว่าจะบวก stat ตรงนี้มา สองพันหกร้อย กับอีก สองพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ดู stat เอานะครับ ก็เยอะอยู่นะ แล้วก็ skill ulti นะครับ มาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ หลังจากแปลงร่างแล้วนะครับ มาเลยขออัญเชิญไปเลย นี่แน่ นี่นะครับ กดคลิกขวาแล้วกด Z นะครับ นี่จะเป็นการเสกเจ้านกระเบิดนะครับ ซึ่งเราสามารถขี่มันได้ด้วยนะครับ เหมือนเป็นการเดินทางอย่างหนึ่งนะครับ นี่โอ้โห โหบินได้ด้วยนะครับแต่สังเกตว่าจะบินได้ตลอดเลยนะครับนี่บินได้ตลอดเลยนะดูดิเฮ้ยดีนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องบอกนะครับว่าพี่แค่บินเนี่ยกระจอกกว่าพี่มันเดินทางอย่างช้าเลยพี่บอกเลยครับว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับนั่นก็คือมันสามารถโจมตีได้ด้วยนะครับนี่เลยนี่โหเป็นการปล่อยนกโง่ๆไปโจมตีประตูนะครับรับ quest มาเดี๋ยวกูจะไปโชว์ damage ไปเลยไปเลยเจ้านกหันษาเอ้าติด พาสเกตบอกให้ลดน้ำหนักไงทำไมมันติดล่ะนั่นมันความสูงยิงไอ้นี่นี่นี่เนี่ยโอ้ เท่าไหร่ไหมประมาณหมื่นหมื่นเก้าใช่ไหมแรงอยู่นะครับถือว่าแรงอยู่ มาแปลงร่างวุบเน่นะครับต่อมาจะเป็นเอ่อแปลงร่างมันเปลี่ยนอะไรไหมโอ้นี่ไงที่มือมันจะมีไอ้นี่นะครับกูเพิ่งสังเกตนะเวลาแปลงร่างนี่ไงกด X โอ้ X เหมือนเดิม <laughs> นึกว่า X จะ warp นะครับเห็นไหมมือจะมีปากนะครับนี่มือมีปากด้วยโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับเอาไว้กินข้าวได้อัพมาลองดู skill ที่เราปล่อยไปจิ้ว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 โอ้โหโคตรแรงนะครับมือหลายทีมากเลยอ่ะอันนี้โกงมากบอกเลยพลังนี้โกงมากโอ้โหโอ้โหทิ้งขี้ลงไปโอ้โหโกงโกงโกงเกินไปมานี่แน่ skill ขี้ระเบิดขั้นใหญ่โอ้ ห้าหมื่นสามนะครับโอ้โหตายบอกเลยว่าถ้ายิ่งใช้กับเอ่อการบวก stat ขั้นเทพนะครับของเจ้า Lightning ด้วยแล้วโอ้ยทีเดียวแตกโอ้โหโอเคครับสำหรับอัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับยังไงก็ถ้าข้อมูลขาดตกบกพร่องนะครับขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ bye จิ้วจิ้วจิ้วเปี้ยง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 ปุ้ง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 กดติดตามกูด้วยดูหลายคลิปแล้วไม่กดสักที